สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่อง การขอ user password เพื่อทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ตกับประกันสังคม หรือเรียกว่า e-service นั่นเอง เริ่มต้น ให้เข้าที่เว็บไซต์ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช แต่ไม่เป็นไรสำหรับคนที่จำไม่ได้นะครับ ให้ไปค้นหาที่ Google คำว่าสำนักงานประกันสังคม เว็บไซต์ จะขึ้นเป็นอันดับแรก ก็เข้ามาเลยครับผมหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ ทีเนี้ย ให้ เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ กดเข้าไปเลยครับ ทีเนี้ย ให้ไปเลือกสถานประกอบการนะครับ กดเข้าไปเลยครับผม ให้เข้าเมนู ขอทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ต ครับ ทีนี้ก็ทำการอ่านทำความเข้าใจเงื่อนไข เมื่อทำความเข้าใจเงื่อนไขแล้วให้กด ว่านายจ้างได้อ่านข้อตกลงเงื่อนไขเรียบร้อยแล้ว และ ดำเนินการต่อ ครับ ทีนี้เราก็จะเห็นสองฝั่งครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ทีนี้มาดูฝั่งซ้ายมือ เป็นข้อมูลของนายจ้าง กรอกรายละเอียดมาให้หมดนะครับ และที่สำคัญก็คือ email address email address ตัวนี้นะครับ เป็นอีเมลที่ไว้สำหรับ ใช้กับประกันสังคม นะครับ user password ที่ขอมานี้ จะถูกส่งไปที่ email address ที่ให้มานี่แหละครับ พอเสร็จแล้วในฝั่งซ้ายนะครับ เรามาดูฝั่งขวากัน ฝั่งขวาเป็นรายละเอียดของสถานประกอบการ ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ สิทธิ์ในการธุรกรรมนะครับ สิทธิ์ในการทำธุรกรรม แนะนำให้ติ๊กทั้งหมดเลยนะครับ ใส่เป็นสำนักงานใหญ่ นะครับ และทำการใส่ ชุดภาพอักษรให้ตรงกันนะครับ เมื่อใส่แล้วนะครับ ให้กดมาที่ กดดำเนินการต่อครับผม กดดำเนินการต่อตรงนี้นะครับ ข้อมูลจะถูกส่งมาที่สำนักงานประกันสังคม และทำให้ให้สำนักงานประกันสังคมทำการอนุมัติให้นะครับ เมื่อทำการอนุมัติแล้ว ให้นายจ้าง ไปทำการทำการเช็คข้อมูล user password ที่ให้ไป ที่ email address ที่ให้มา ขอบคุณครับ